เสร็จแล้วพี่น้องจ้า ตำข้าวโพดบักแตงกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อันไฝปลาร้าอินเตอร์ก็สิมาไปกินอันตำข้าวโพดใส่แตงกวาและใส่กุ้งสดค่ะ นี่แซ่บๆเลย ผักข้างเคียงก็สิมี เดี๋ยวให้เบิ่งผักกันเนาะ มีเอ่อหอมแดง มี radish แล้วก็สลัดฝรั่งนี่แหละค่ะ สลัดฝรั่ง แล้วก็ผักกาด แล้วก็บักพริกหยวกค่ะ อยากกินค่ะ อยากกินมาเด้อมาเด้อ อืม เที่ยงคืนจ้ะพี่น้องจ้าอยากกิน อืม แซ่บๆพริกแห้งใส่บักหลายนึงอืมหอมแดงอืมอันนี้ กุ้งสด อืม ผักอันนี้ก็สิหืนๆจักหน่อย มันเปรียบไปแล้ว แต่มันก็บ่ได้หืนส่ำบ้านเราดอก บ่ได้หืนส่ำผักกาดหืนบ้านเรา แต่มันก็หืนคือดัง อืม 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 กินแข่งเวลาพี่น้อง กินบ่ทันเวลา เวลาไปก่อน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไฝปลาร้าอินเตอร์เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ